เอาล่ะทุกคนก็ตอนนี้ Minecraft เนี่ยก็ได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งบอกไว้ก่อนว่าผมจะไม่รีวิวอะไรทั้งนั้นนอกจากแสงเงา เพราะว่าเข้ามาเนี่ยอยากเห็นแค่แสงเงานะฮะ ก็ขั้นตอนแรกก็ให้มาเปิดที่อันนี้ กดไปเลย โอเค มาดูกันจะเป็นยังไง ตืดตืดเฮ้ยแอบลุ้นอยู่นะ รอค่อนข้างนาน อู้ my god หูยอันนี้เป็นของหูสวยอยู่นะ อันนี้เป็นของเกมแท้ๆเลยนะ แบบไม่ได้ลงอะไรเพิ่มเลยนะ เฮ้ย นี่ฉันกำลังเล่นเกมอะไรอยู่ <laughs> สวยมาก สวยที่สุดใน 20 โลก my god แต่ว่าภาพมันแอบเป็นพิกเซลหรือเปล่า แอบแปลกๆอะภาพอะ คือพูดไปเรื่อยตอนเนี้ย ให้ดูดิ ใต้น้ำโอ้ยสวยมาก ว้าว เอาไปเลย 10 คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็มนะ สุดยอด จัดว่าเจ๋ง จัดว่าแจ๋ว โอเค ตอนนี้ขึ้นก่อนนะ คือจะจมน้ำตายแหละ คือยังไม่เห็นตอนกลางคืนเลย จะมารีบไปไหน เรายังไม่เห็นตอนกลางคืนเลย เดี๋ยวปรับเป็นอันนี้ ก็ไม่มีอะไรนะ เป็น ซันเซ็ตล่ะ มาดูกันสวยไหม ต้องสวยอยู่แล้วปะ หุยเนี่ย โคตร คือสวยกว่านี้มีอีกไหม มี แต่ว่าถ้าเราลงมอดเพิ่มก็น่าจะสวยขึ้นนะ ไหนอะ ไหนก่อน โอ้ย สวยมาก พอตกอะ แล้วก็เดี๋ยวดูตอนฝนตกด้วยว่าจะเป็นยังไง ตอนคืนเราก็จะไม่ค่อยเห็นแสงอะไรเท่าไหร่นะ ก็แย่แหละ ก็เห็นอยู่นะ พระจันทร์ ตรงนี้สวยมาก เดี๋ยวลองเอาท็อตเอามาวาง ท็อตก็ดีแต่ว่า ท็อตก็โอเคนะ แต่ว่าลองใช้ตะเกียงดีกว่า ให้ดูดิ เนี่ย อะไรใหม่ๆว่าโดนนะ โอเค เดี๋ยวเราจะปรับเป็นตอนฝนตก สักหน่อยละกัน เผื่อทุกคนอยากจะเห็นมูดใหม่ๆ ปึ๊บ ปะ เป็นไงบ้าง ก็แค่ฝนตกอะ จริงๆแล้ว มันก็ไม่มีอะไรหรอก แต่ฝนนี้ก็คือยังเหมือนเดิม อ๋อ ว้าว จัดว่าดี จัดว่าเด็ดนะ เอาล่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ มาแล้ว มาแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย